สวัสดีครับพ่อมนสวัสดีครับครับผมเนาะเอฟ
สวัสดีค่ะพ่อมนสวัสดีค่ะ
ซี เอฟ ซี ถามหาหลายครับหนึ่งเจ็ดเนาะครับคุณพ่องวดที่ผ่านมา ครับผมเขาหนึ่งเจ็ดครับ เอฟ ซี ฝันดีต่อวีกต่องวดครับฝันแนวไหนครับคุณพ่อเว้าสู่ฟังหนะครับ
ฝันว่า ได้ไปอั่น ได้ไปอั่นหา ครัวนั่น ครัวปลา
ฮะ
ไปครัวปลาไปอันนั้นน่ะเออไปอันหาครัว
กลัวปลา
อันปลาถือปืน ไปสองกระบอก
เขาปลาถือปืนสองกระบอก
เออ
ครับ
ถือปืนไปสองกระบอก
ครับผม
ไประหว่างก็เห็นนก
ครับ
เห็นนก มันง่อยอยู่ปลายไม้
ครับผม
โอ้ยิ่งแล้ววะ
ครับ
บานนี้พอดีบอกหนึ่ง อยู่ในอัน พ่ายอยู่ในอัน บา
ครับผม
บอกหนึ่ง บอกที่สอง จับขืนยิ่งนก
ครับ
จับขืนยิ่งนกบาเนี่ยยกขืน ตายแล้วแท้แล้วนกตัวนี้มันใส่แตกตุ้มเนาะ
ครับ
ปืนมันแตก
ครับผม
ปืนมันแตกบานก็เลยเสด็จบานนั่น
ครับ
อันดีนเสด็จน้ำมันมันงุ่งมันซะ
ครับ ครับผม
เออมันเป็นไฟแตกตุ่ม
ครับ
งุ่งข่วงลูกข่วงลูกข่วงเลยโอ้ยใครยุ่นบ่อัน บ่เด้งต่ำๆว่ะ
ครับผม
บ่เด้งต่ำๆใส่คุ้มตาว่ะ
ครับ
ถ้ามันแตกออกมาเนี่ยใส่คุ้มตา ตายพอดีนะบ่เห็น
อืมครับ
บ่เห็นหน้าลูกหน้าเมียหรอกว่ะ
โอ้ยปืนแตกเลย
เออปืนมันแตก
ครับ ครับ
แตกออกแสงมาบเลยได้
ครับผม
ปืน
ครับ
นะ เลยได้อัน มันดิ้นนะดิ้นมันหันลงข่วงลงข่วงปืนแตกเนาะ
ครับ ครับ
หันลงข่วงลงข่วงมันข่วนคุมที
ครับ
ว่าเนี่ยโอ้ยใครยุ่น บ่อัน บ่เร่งต่ำๆคันเร่งต่ำๆมันเข้าคุ้มตาพอดี
โอ้ครับผมยกปืนขึ้นสูง
ก็ที ยกปืนขึ้นท่วมหัว
ปืนแจ๊บบ่ครับ
ปืนเก็บ
อืมครับผม เข้าป่าหาล่านก
เออนี่ละ
ครับผม
เห็นเห็นนกจับอยู่ปลายไม้ก็ได้ยิง
ครับ
ยิงเงิน ถ้าสิยิงต่ำๆมันก็สิ อัน ย่านมันบ่นี่
ครับ เอาตัวเลขครับคุณพ่อแปลเป็นตัวเลขให้เอฟ
ย่านมัน ฮะ
ซี เบิ่งครับหรือเห็นเลขเห็นหยังบ่ครับ
แท้ บ่บ่เห็นนะไปแปลเลย
อ้าวแปลเลยครับคุณพ่อ
อืม กระเชียนตัวกระเชียนนะ สองแปดแปดสองนี่ก็
ปืนสองบอก
เออปืนสองกระบอก
สองแปดแปดสอง นกล่ะครับ
นกนกบ่เอามันบ่บ่เห็นเลยบาด
บ่เห็นนก
เออมันควรคุบขี่เลย
โอ้ครับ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 
บ่เห็นนกนกบ่
อืม
บ่เอานก
ครับ บ่เอานก
เออเอาแปดสองสองแปดนะ
อืม ครับนกนี่ตีเป็นตัวเลขตัวใดน้อ เป็นเลขเจ็ดบ่ครับ
นกเหรอ
ครับ
จับปืนยิงเนาะ
อืมจับเจ็ด
จับปืนยิง ก็ที่เจ็ด
จับเจ็ด แต่ก็
เจ็ด เจ็ดแปดสอง
เจ็ดแปดสอง
เออ
ครับ
นี่นะ
เจ็ดแปดสอง
เจ็ดแปดสอง
ครับครับเอาลองเบิ่งครับ เอฟ ซี เนาะประธานมีโชคใหญ่ครับพ่อมุ่นต่องวดครับท่านผู้ชม เป็นผู้ที่ฝันแม่นมาติดตามไปฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเนาะเงินข่าววาเลขของคุณพ่อนี่เข้าครับ งวดนี้ครับขอให้มาอีกเนาะครับคุณพ่อเนาะ
อืม
ครับผมมีหยังอีกครับคุณพ่อบาดนี้
บ่มีแล้วเบิด
มีซ้ำนี่ ครับผม
<laughs> มันบ่ยาวเลยสั้นๆเลย
ครับแต่นกแปลเป็นหนึ่งก็ได้นะครับ เอฟ ซี นกหนึ่งเนาะครับเนาะ คันถ้าเอาตามคันถ้าว่าจับนี่ก็เจ็ด ปืน จับปืนเข้าป่าสองบอก
อ่า
ครับอ้าวแล้วแต่ เอฟ ซี สิแปรซอย
ปืนสอง
บ่าวแอมเราทงครับก็คอมเมนต์มาบอกนำเนาะครับเนาะขอให้มีโชคใหญ่ครับขอบคุณครับพ่อมนขอบคุณครับสวัสดีครับครับผม
ขอบคุณค่ะคุณขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับ ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของพ่อมุ่นครับฝันว่าได้ยิงปืนครับท่านผู้ชมเนาะปืนสองกระบอกครับก็ใส่สองแปดแปดสองครับหรือว่าเลขสามตัวนี่ก็เป็นเจ็ดแปดสอง เจ็ดแปดสองครับงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับขอให้มีโชคใหญ่ครับพ่อมุ่นครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลา เอฟ ซี ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่ยันเพิ่งไปใส่ เอฟ ซี มื้อนี้บ่าวแอมเราทงเดินทางไปทำบุญมาครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม มาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาว พีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ